สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราทั้ง 4 คนนะคะ โบค่ะ
นิ่มค่ะ ปอค่ะ
แม่หรือแคทคะ
วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาเที่ยวเทศกาลเกี่ยวกับประเพณีของภาคเหนือนะคะ ที่จัดขึ้นที่ Fashion Island ค่ะ ชื่องานว่าแอ่วกาดล้านนาค่ะ เราไปดูภาพบรรยากาศในงานกันนะคะ ว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างไปกันเลย ที่เราจะพาทุกคนมานะคะ ก็คือชื่อร้านว่าวราภาค่ะ มีทั้งสาหร่ายพวงองุ่นแล้วก็สลัดโรลนะคะ มีไส้วิ่งปลาทูโรมิปูอัดแล้วก็ทูน่าค่ะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีสาหร่ายอบกรอบแล้วก็ ปลาดุกฟูให้ทุกคนกินด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราใช้ตังค์ในงบ 100 บาทค่ะ ซื้อสาหร่ายพวงองุ่นเดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันว่าเป็นยังไง
ค่ะเรามาอยู่ที่ร้านที่สองกันนะคะ ก็คือร้านน้ำส้มร้านสดค่ะที่ร้านลุงหมีปั่นนะคะ อันนี้ขวดละ30 บาทนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ มันมีแบบเป็นส้มๆข้างในค่ะ ต่อมานะคะ เรามาอยู่ที่ร้านขนมจีนวันนิดานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เลยสั่งยำขนมจีนไปเรียบร้อยแล้ว ซึ่งชุดละ70 บาทเท่านั้นนะคะ
ขอบคุณครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับคลิปสุดท้ายของวันแล้วนะครับ วันนี้นะครับเราก็มาอยู่ร้านสุดท้ายก็คือร้านกล้วยปิ้งแม่ตานีนะครับกล้วยปิ้ง ครับแล้วก็จะมาอุดหนุนแม่ค้ากันนะครับ มีทั้ง มันทิวห้าสีนะครับแล้วก็มีข้าวเหนียวปิ้งแล้วก็มีกล้วยปิ้งนะครับเดี๋ยวนี้เราก็จะมาซื้อกล้วยปิ้งกันนะครับทุกคน
ตอนนี้นะคะเราก็ได้ทานอาหารเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ โดยใช้งบเพียง 100 บาทค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ที่จะมางานแอ่วกาดล้านนานะคะ จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาถึง 12 ธันวาคมค่ะ รีบๆมากันเยอะๆนะคะ อาหารถูกสะอาดย่อมเยาค่ะ และราคาเป็นมิตรกับทุกๆคนมากๆสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย